One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับวันศุกร์นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ ไร่มันคุณปู่นะครับวันนี้ เราจะพามาดูสวนแตงนะครับการปลูกแตงไทยชีวภาพกันนะครับโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับผม สำหรับนี่ก็คือสวนแตงไทยชีวภาพนะครับในสวนคุณปู่นะครับผม อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนี้ผมจะพามาชมกันนะครับนี่ก็คือต้นแตงไทยนะครับ ที่เราปลูก กันไว้นะครับแต่นี่มันเถามันตายไปเยอะแล้วนะครับปกติจะขึ้นขึ้นเต็มนี่หมดเลยครับก็จะมีลูกนะครับ ก็จะมีลูกอยู่นะครับก็ เราก็เลี้ยงกันธรรมชาตินะครับปลูกกันธรรมชาติแบบนี้นะครับอ่าเป็นแตงไทยเทวดาเลี้ยงนะครับ วิธีการปลูกง่ายๆเลยครับ เราก็ไปซื้อเม็ดมานะครับ เม็ดของเจียไต่นะครับแตงไทยเจียไต่ซองละสิบบาท พอมาถึงแล้วก็มาขุดหลุมนิดนึงนะครับขุดหลุมจ๊อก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 นิดนึงนี่ลูกนี้สวยพอขุดหลุมเสร็จ เราก็เอาเม็ดโยนลงไปจึบสักสองเม็ดนะครับต่อหนึ่งหลุมโยนไปเสร็จปุ๊บก็เอาตีนเขี่ยเลยครับกบหลุมเลย แล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ รอเทวดาเลี้ยงครับพอฝนตกเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นต้นอย่างที่ท่านเห็นนะครับ นี่แล้วลักษณะต้นปลอดภัยแน่นอน ไม่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแน่นอนครับไม่ได้ใช้สารกำจัดศัตรูพืชหรือยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นนะครับดูลักษณะใบครับยังมีแมงกินอยู่เลยเห็นไหมครับ ครับสาเหตุที่ทางสวนเราไม่ใช้ไม่ใช่อินทรีย์หรือไม่ใช่อะไรนะครับเพราะไม่มีตังค์จะซื้อครับนะไม่มีตังค์ซื้อยาฉีดครับเลยต้องปล่อยธรรมชาติแบบนี้นะครับนะ นี่ครับแตงไทยก็ยัง ออกลูกออกผลดีนะครับก็กินได้ครับแต่ส่วนมากแถวนี้จะฮิตกินดิบกันเนาะ เนี่ยถ้ากินดิบ จะอร่อยมากแตงไทยนะจะกรอบกว่าแตงกวาแต่เนื้อมันจะแข็งนิดนึงแต่ถ้าคนฟันไม่ดีนะจะเสร็จเลยกินไม่ได้ นี่นะครับ อ่า พอแตงไทยเริ่มมีดอก พอแตงไทยเริ่มมีดอกนะครับเราก็จะใช้สารตัวหนึ่งเขาเรียกว่า อ่าน้ำหมักสังเคราะห์แสงนะครับเป็นน้ำสีแดงๆนะครับ แล้วก็มาฉีดโอ้ยขั้วหลุดแล้วอันนี้ อืมหอมมากเลยนะครับลูกนี้หอมมากเลยแสดงว่าสุกแล้ว สุกแล้วนะครับลูกนี้อืม น่ากินมากเลยครับแตงไทยสวนคุณปู่เรา อ่าเราก็จะใช้น้ำหมักชีวภาพนะครับผสม สองฝาต่อน้ำหนึ่งถังแล้วก็มาฉีดนะครับแค่นั้นแหละครับ แค่นั้นแหละแทนปุ๋ย แทนเคมีเนาะ เดี๋ยวมันก็จะได้ผลผลิตดีครับลูกก็จะโตครับ นะครับโดยน้ำหมักนะครับน้ำหมักชีวภาพนี่ต้องขอขอบคุณนะครับทางไร่ ไร่ของคุณต้นศรีนครนะครับ ที่มอบมาให้อะครับ เป็นสิบขวดนะครับ เอามาให้ใช้นะครับ คุณต้นบอกหมักไว้ครึ่งปีแล้วครับ ตัวนี้ครับ ใช้ค่อนข้างได้ผล แต่ถ้าใช้ฉีดฉีดบวบฉีดฟักนี่ยอดจะใหญ่ลูกจะใหญ่เลยนะครับ อืมอันนี้ก็มีหญ้าขึ้นธรรมชาติครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าหรือใช้ช้างแดงฉีดเลยนะครับ ก็จะมีหญ้าขึ้นหน่อย ครับวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศกันนะครับ สดๆร้อนๆเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดชอบครับ เกษตรแนวนี้ครับ แนวอินทรีย์ชีวภาพครับผม